ครึ้มฝนจื้นแสะพี่น้องเอ้ยบ่แม่นหยังดอก กะสามแพงเนาะค่ะสามแพงสามค่ำเนาะค่ะ เป็นสวัสดีจ้ามื้อนี้กะพามาเบิ่งเนาะค่ะ เส้นตาเส้นใยของเฮาเนาะค่ะ ศาสตร์ไทยหรือศาสตร์อีสานของเฮาเนาะ อันปวดหนึ่งก่อนเนาะ เดี๋ยวต้องเปิดต่อๆไปเปิดไปเรื่อยๆพี่น้อง เทไปเรื่อยๆแพงไปเรื่อยๆมีครบทุกสิ่งสวัสดีประเพณีเนาะค่ะก็บัดนี้ก็ส่งทาง ส่งทางเพิ่นแล้วแล้วก็ก็จะเป็นคนกินเนาะค่ะต่อจากอันแบ่งให้บำบรรพบุรุษ อันปลาย่างแล้วก็หมูทอดเนาะ เฮ็ด น้องยายแล้วก็เอิ้นล่ะเด้อพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อกินเนาะ แล้วก็ตื่นเช้ามาก็ไปอ่าเขาเอิ้นหยังก็ไปใส่บาตรอืม อันนี้อันแบบนี้มันก็จะมีปีละเทื่อเนาะค่ะแล้วบัดนี้ก็พี่น้องทุกคนก็จะมานั่งกินข้าวกินน้ำนำกันเนาะค่ะพี่น้องคนที่อยู่คนอยู่ไกลก็อันบ่เป็นหยังกินเนาะโอ๊ยจักเพิ่นสิฟ้าวเว้าไปทางใดเด้เดี๋ยวนี้อันลิ้นกับพัวพันกัน <laughs> พี่น้องเอ้ยหนูก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมคลิปจนจบเนาะค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่ว่าแวะมาเป็นกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการกดไลค์เนาะกินเนาะโอ๊ยจักเพิ่นสิฟ้าวเว้าไปทางใดเด้เดี๋ยวนี้อันลิ้นกับพัวพันกัน <laughs> พี่น้องเอ้ยหนูก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะโดนยายเนาะเป็นวันรวมญาติเนาะ ก็ ยายแล้วก็เอิ้นหาบรรพบุรุษมากินเนาะค่ะมากินข้าวกินน้ำปีละอันแบบนี้มันก็จะมีปีละเทื่อเนาะค่ะแล้วบัดนี้ก็พี่น้องทุกคนก็จะมานั่งกินข้าวกินน้ำนำกันเนาะค่ะพี่น้องคนที่อยู่คนอยู่ไกลก็อันบ่เป็นหยังปูสังกะยาสะญาสังกะสี มาให้เบิดเด้อค่ะพี่น้องอันแบบนี้มันก็จะมีปีละเทื่อเนาะค่ะแล้วบัดนี้ก็พี่น้องทุกคนก็จะมานั่งกินข้าวกินน้ำนำกันเนาะค่ะพี่น้องคนที่อยู่คนอยู่ไกลก็อันบ่เป็นหยังเทื่อเนาะค่ะ กว่าสิ ครบองค์ประชุมกว่าสิครบพี่ครบน้องเนาะค่ะก็รอกัน รอแล้วก็พอครบแล้วแล้วก็เริ่มมื้อนี้เป็นมื้อกินเนาะ แล้วก็ตื่นเช้ามาก็ไปอ่าเขาเอิ้นหยังก็ไปใส่บาตรอืม อันนี้ค่ะทุกคนค่ะ คลิปนี้น้องก็ขอจบไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ บรรยากาศเนาะค่ะพี่น้อง บรรยากาศเบิ่ง ครึ้มฟ้ามื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีเนาะค่ะทุกคนค่ะ หรือว่าภาษาบ้านน้องก็เอิ้น อ่าโดนตาโดนใหญ่เนาะนี่ล่ะโดนตาเทื่อเนาะค่ะ กว่าสิ ครบองค์ประชุมกว่าสิครบพี่ครบน้องเนาะค่ะก็รอกัน รอแล้วก็พอครบแล้วแล้วก็เริ่มทุกอย่างเนาะค่ะ ก็จะมีผลไม้รากไม้กับข้าวข้าวหวานเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สำคัญแม่นปลาเนาะพี่น้อง อันแบบนี้มันก็จะมีปีละเทื่อเนาะค่ะ แล้วบัดนี้ก็พี่น้องทุกคนก็จะมานั่งกินข้าวกินน้ำนำกันเนาะค่ะ พี่น้องคนที่อยู่คนอยู่ไกลก็อั่นบ่เป็นหยังกินเนาะ โอ๊ยจักเพิ่นสิฟ้าวเว้าไปทางใดเดะเดี๋ยวนี้ อันลิ้นก็พัวพันกัน <laughs> พี่น้องเอ้ย หนูก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ประเพณีเนาะค่ะก็บัดนี้ก็ส่งทาง ส่งทางเพิ่นแล้วแล้วก็ก็จะเป็นคนกินเนาะค่ะ ต่อจากอันแบ่งให้บำบรรพบุรุษค่ะคือฝนจื้นแสะพี่น้องเอ้ยบ่แม่นหยังดอก กะสามแพงเนาะค่ะ สามแพงสามค่ำเนาะค่ะ เป็นอาดลใหญ่เนาะ เป็นวันรวมญาติเนาะ กะยายแล้วก็เอิ้นหาบรรพบุรุษมากินเนาะค่ะ มากินข้าวกินน้ำปีละทุกอย่างเนาะค่ะ ก็จะมีผลหมากรากไม้กับข้าวข้าวหวานเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สำคัญแม่นปลาเนาะพี่น้อง ปลา อันปลาย่าง แล้วก็หมูทอดเนาะ เฮ็ดน้องยายแล้วก็เอิ้นล่ะเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็พามาเบิ่งเนาะค่ะ เส้นตาเส้นใยของเฮาเนาะค่ะ ศาสตร์ไทยหรือศาสตร์อีสานของเฮาเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อกินเนาะ แล้วก็ตื่นเช้ามาก็ไป อ่า เขาเอิ้นหยังก็ไปใส่บาตร อืม อันนี้อันปวดหนึ่งก่อนเนาะ เดี๋ยวจั่งเปิดต่อๆไป เปิดไปเรื่อยๆพี่น้อง เทไปเรื่อยๆ แพงไปเรื่อยๆ มีครบทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะ ก็จะมีผลหมากรากไม้กับข้าวข้าวหวานเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สำคัญแม่นปลาเนาะพี่น้อง ปลากินเนาะ โอ๊ยจักเพิ่นสิฟ้าวเว้าไปทางใดเดะเดี๋ยวนี้ อันลิ้นก็พัวพันกัน <laughs> พี่น้องเอ้ย หนูก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็พามาเบิ่งเนาะค่ะ เส้นตาเส้นใยของเฮาเนาะค่ะ ศาสตร์ไทยหรือศาสตร์อีสานของเฮาเนาะ สวัสดี มื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีเนาะค่ะทุกคนค่ะ หรือว่าภาษาบ้านน้องก็เอิ้น อ่า โดนตาโดนใยเนาะ นี่ล่ะโดนตา อันปวดหนึ่งก่อนเนาะ เดี๋ยวจั่งเปิดต่อๆไป เปิดไปเรื่อยๆพี่น้อง เทไปเรื่อยๆ แพงไปเรื่อยๆ มีครบทุกสิ่ง อันแบบนี้มันก็จะมีปีละเทื่อเนาะค่ะ แล้วบัดนี้ก็พี่น้องทุกคนก็จะมานั่งกินข้าวกินน้ำนำกันเนาะค่ะ พี่น้องคนที่อยู่คนอยู่ไกลก็อั่นบ่เป็นหยัง มื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีเนาะค่ะทุกคนค่ะ หรือว่าภาษาบ้านน้องก็เอิ้น อ่า โดนตาโดนใยเนาะ นี่ล่ะโดนตา ปู่สังกะยาสะย่าสังกะสี <laughs> มาให้เบิดเด้อค่ะพี่น้องทำพิธีไปเรื่อยๆนะคะทุกคนค่ะ กะค่ะทุกคนค่ะ คลิปนี้เนาะก็ขอจบไว้ส่ำนี้เนาะค่ะดนยายเนาะเป็นวันรวมญาติเนาะ กะ ยายแล้วก็เอิ้นหาบรรพบุรุษมากินเนาะค่ะมากินข้าวกินน้ำปีละปูสังกะยาสะยาสังกะสี <laughs> มาให้เบิดเด้อค่ะพี่น้องสปอนเซอร์กะ <laughs> มื้อนี้อันกระเป๋าหนักกะสปอนเซอร์กระเป๋าหนักเนาะค่ะเพิ่ง เปิดขวดหนึ่ง ค่ะทุกคนค่ะ คลิปนี้เนาะก็ขอจบไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ อันขวดหนึ่งก่อนเนาะ เดี๋ยวจะเปิดต่อๆไปเปิดไปเรื่อยๆพี่น้อง เทไปเรื่อยๆแพงไปเรื่อยๆมีครบทุกสิ่ง มื้อนี้เป็นมื้อกินเนาะ แล้วก็ตื่นเช้ามากก็ไปอ่าเขาเอิ้นหยังก็ไปใส่บาตรอืม อันนี้อันขวดหนึ่งก่อนเนาะ เดี๋ยวจะเปิดต่อๆไปเปิดไปเรื่อยๆพี่น้อง เทไปเรื่อยๆแพงไปเรื่อยๆมีครบทุกสิ่ง มื้อนี้เป็นมื้อกินเนาะ แล้วก็ตื่นเช้ามากก็ไปอ่าเขาเอิ้นหยังก็ไปใส่บาตรอืม อันนี้สวัสดีอันแบบนี้มันก็จะมีปีละเทื่อเนาะค่ะแล้วบัดนี้ก็พี่น้องทุกคนก็จะมานั่งกินข้าวกินน้ำนำกันเนาะค่ะพี่น้องคนที่อยู่คนอยู่ไกลก็อันบ่เป็นหยังอันแบบนี้มันก็จะมีปีละเทื่อเนาะค่ะแล้วบัดนี้ก็พี่น้องทุกคนก็จะมานั่งกินข้าวกินน้ำนำกันเนาะค่ะพี่น้องคนที่อยู่คนอยู่ไกลก็อันบ่เป็นหยังนี่ก็เป็นคลิปของวันที่อ่า เท่าใดล่ะสิบเจ็ดบ่ หึสิบหกสติแม่นสิบ อันปลาย่างแล้วก็หมูทอดเนาะ เฮ็ด น้องยายแล้วก็เอิ้นล่ะเด้อพี่น้องที่รับชมคลิปจนจบเนาะค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่ว่าแวะมาเป็นกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการกดไลค์เนาะโพกเฮ้อจื้อมือบ่ได้ซ้ำ ลงหน้าลงหลังคือกันล่ะพี่น้องเอ้ย กะเฮ็ดทำพิธีสวัสดีจ้ามื้อนี้กะพามาเบิ่งเนาะค่ะเส้นตาเส้นใยของเฮาเนาะค่ะ ศาสตร์ไทยหรือศาสตร์อีสานของเฮาเนาะ อันปลาย่างแล้วก็หมูทอดเนาะ เฮ็ด น้องยายแล้วก็เอิ้นล่ะเด้อพี่น้องทำพิธีไปเรื่อยๆเนาะค่ะทุกคนค่ะ กะสปอนเซอร์กะ <laughs> มื้อนี้อันกระเป๋าหนักกะสปอนเซอร์กระเป๋าหนักเนาะค่ะเพิ่ง เปิดขวดหนึ่ง เทื่อเนาะค่ะ กว่าสิ ครบองค์ประชุมกว่าสิครบพี่ครบน้องเนาะค่ะก็รอกัน รอแล้วก็พอครบแล้วแล้วก็เริ่มกินเนาะโอ้ยจักเพิ่นสิฟ้าวเว้าไปทางใดเด้เดี๋ยวนี้อันลิ้นกับพัวพันกัน <laughs> พี่น้องเอ้ยหนูก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะอันปวดหนึ่งก่อนเนาะ เดี๋ยวต้องเปิดต่อๆไปเปิดไปเรื่อยๆพี่น้อง เทไปเรื่อยๆแพงไปเรื่อยๆมีครบทุกสิ่งโผกเฮ้อจื้อมือบ่ได้ซ้ำลงหน้าลงหลังคือกันละพี่น้องเอ้ย กะเฮ็ดทำพิธีอันปวดหนึ่งก่อนเนาะ เดี๋ยวต้องเปิดต่อๆไปเปิดไปเรื่อยๆพี่น้อง เทไปเรื่อยๆแพงไปเรื่อยๆมีครบทุกสิ่งดนยายเนาะเป็นวันรวมญาติเนาะ กะ ยายแล้วกะเอิ้นหาบรรพบุรุษมากินเนาะค่ะมากินข้าวกินน้ำปีละปู่สังกะยา